นอนสิเธอ ลานเอ๋ย ยายจะกล่อม เอ้ยโนถ้วย มานอนดีๆมาเดี๋ยว นอนเสียเถิดลานเอ้ย เอ้ย ยายจะกล่อมเจ้านอน เอ้ย น้ำมูล เดลคือจูบหนึ่งโอนมนาง เจริญแค่เจริญชนำ เมียวมาเวย เอ้ย โมคำทาสานเล โอ เมียวมาเวย ฮันเน ย กีทารนามันเด็ก กีทาคลายกิจอกสวรรค์สวา คลายคลาว เวียคำ โอ้ยอปองชับเด็ก โอ้ยลวก ฮันเนย โอเมียมาเวย อาปองอาเด็กเฮย អើយមៀវមកទៅចុះ ក្មៃមកឡើយ អូមៀមកអើយ មិនមានក្មេងនៅរកត្រេះទេ ហាណេមៀវមកអើយ អើយទៅចូលដុំចូលព្រៃ អើយទៅរួស៊ីងកញ្ចក់ស្វាន់ស្វាង អូ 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 แมวมาเอ้ย กีทาแมวแมวร้องแจ้วแจ้ว ขอแมวขอฝน យ៉ាម៉ៃមកគឺដល់ហើយ មនុស្សឯងគើយស្គាល់គើយស្លាញ់គ្នា ต่างคนต่างបាន មានគូសការរលគ្នា បើស្លាញ់គ្នា អោយណាប់ធឺកើតជាគ្នា អោយទៅធ្វើស៊ីរស់ស៊ី សាងឋានៈក្របគ្រួខ្លួនឯង ต่างคนต่างទៅ ក្មៃមកធ្វើធ្វើងឡើយ អោយទៅសាងឋានៈครอบครัวអោយជាអោយខ្លាំង មនុស្សដែលស្គាល់គ្នា ខ្លួនតែមានជាមានជួបប្រពន្ធអូ មនុស្សដែលស្លាញ់ មនុស្សស្អប់ មនុស្សជាជា สวัสดีค่ะ นอนหลานให้ ร้องเพลงให้ฟังร้องไม่จบสักเพลงโอ้ยับนะเกิดใหญ่ เด้งจริงเพลง <laughs> อ๋อรู้ว่าท่าสัง หลานหันมอง โอ้ ร้องเป็นตรึมก็ร้องไม่เป็นร้องเพลงก็ไม่ได้จบสักเพลงโอ้ หลานก็นอนดูตาลักๆ ร้องไปเป็นรักเป็นแรงจน ไม่รู้จะเป็นรักแบบไหนแล้วเป็นรักให้หลานนอน ถ้าเล่นมาหมด ของที่ยัง บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเขาเข้ามาเขาพูดของเขาอะไรของเขา ก็ไปอีกอย่างหนึ่งถ้าให้พูดเป็นเรื่องเป็นราวตัวเองนะแม่ครูพูดไม่เป็นหรอก ขนาดไทยก็พูดยังไม่ค่อยแข็งแรง พูดภาษาไทยก็พูดไปอย่างนั้นแหละ พูดไปก็ตกไปเขมรเฉย ถ้าเล่นหมดเนี่ย ตายายบรรพบุรุษของเขาเข้ามาเราก็เขาเข้ามาเขาก็พูดของเขาไป เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกับ บรรพบุรุษของเขาแต่เขาเข้ามาเขาก็พูดของเขา แต่ถ้าอยู่อย่างนี้แม่ครูเป็นคน พูดไม่เก่งไม่ค่อยรู้เรื่อง เรื่องพูดเรื่องจาส่วนมากยังมีเรื่องมีเราจะไม่ค่อย พูดจะไม่ค่อยปรึกษากับใครยังทำอะไรก็แล้วแต่คือจะคิดตัวเองก็ทำไปเลย ถ้าจะให้ไปพูดไปปรึกษาอย่างนั้นอย่างนี้ พูดปรึกษาไม่เป็นเป็นคนโมโหร้าย โมโหร้ายแต่ใจดี ยังมีเรื่องมีเราจะไปด่าไปว่าเขาก่อนไม่เคยด่าเคยว่าเขานอกจากเขามาว่าให้โมโหนี่จะไป ทะเลาะกับเขา ถ้า มีเรื่องมีราวกันถ้าให้ไปพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้นินทาชาวบ้านชาวช่อง แม่ครูเป็นคนนินทาคนไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยสนใจใครเราต่างคนต่างอยู่ อย่างเราเป็นแม่ครูหรือเป่าเขาได้นิดนิดหน่อยหน่อย แค่คนไม่สบาย อย่างสมมุติว่าเราไปดูเขาหรือเขาจัดพิธีอะไรเตรียมอะไรคือจะไม่ เป็นคนไม่แนะนำคน รู้ว่าผิดแต่คือจะไม่แนะนำกลัวเขาว่า เห็นแต่ตัวเองเป็นครูชอบพูดแนะนำคนนั้นคนนี้แม่ครูไม่แนะนำหรอกใคร ทำอะไรก็ทำไป มีหน้าที่ไปก็ไปแค่นั้นแหละ ยัง ตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มเปิด YouTube มา ก็แต่ก่อนก็คิดว่าพอเปิด YouTube ก็ไว้ดูตัวเองไปเรื่อยๆพอเราเปิดแล้วเราก็ สร้างรายได้ ปีหนึ่งได้รายได้2 รอบแค่นั้นแหละไม่มี เคลื่อนไหวไม่มีก้าวหน้าไปไหนเพราะไม่ค่อย ได้ใส่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยใส่ เด็กคราวนี้แม่ครูจะพูด ไปเรื่อยๆใครดูก็ ดูไปใครไม่ดูก็ เรื่องของไม่ดู ก็พูดเล่น บางทีก็เปิดดูคลิปตัวเองตอนที่ผมยาวโอ้ตอนนั้นผมยาวแค่นั้นอายุเท่านั้น หลานตัวน้อย ก็ เริ่มโต ตัวหลับเร็วคนโต ไอ้คนเล็กนอน <laughs> ลืมตา อารมณ์ช้างช้างช้างให้ยายฟังสิ ถ้าไม่นอน เร็ว แม่เขา แม่ครูมีลูก3 คน คนโตก็เรียนจบป.ตรีเขาก็มีครอบครัวนี่ได้หลานมาเลี้ยง เรียนก็ได้ หลานมาให้ โอ้ชีวิต ของคนเรา เลือกสร้างเลือกเกิดเลือกได้เลือกสร้างได้แต่ไม่ยอมสร้าง ดีแต่เขาก็เรียนจบ แต่ก็ได้หลานมาให้ดู ชีวิตครอบครัวของเขาก็ เขาก็ทำมาหากินพอได้กินได้ใช้ เราก็มีหน้าที่เลี้ยงหลาน ว่าจะคุยจะใส่ ถ้าให้แม่ครูพูดเป็นเรื่องเป็นราวแม่ครู พูดกับเขาไม่เป็นเรื่องเป็นราวหรอกพูดไปทั่วได้ แต่ให้จับใจความจับไม่ได้ขนาดตัวเองพูดยัง พูดไปพูดมา ไม่ได้พูดเป็นเรื่องเป็นราวเพราะเราไม่ใช่เป็นคนนักพูด แต่พออยู่ไม่ได้พูดแต่ว่าจะพูดนั่นพูดนี่ พูดให้ พอเวลาพอได้พูดนั้นลืมหมด คิดได้ตอนหยุดพูด ลูก3 คน คนที่2ก็จบสถาปัตย์ ที่3ก็วิศวะรถไฟ ทำงานทำการ คนที่2ก็ ว่าเลี้ยงลูก ว่าได้ลูกผู้หญิงนั่นแหละแต่ก่อน เลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นลูกผู้ชาย โอ้แต่ก่อนก็ทำใจไม่ได้ทุกวันนี้ก็ ทำใจได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีโมโหก็ ว่า อยากให้เป็น ผู้หญิงก็คือผู้หญิงผู้ชายก็คือผู้ชาย แต่เขาก็ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนเขาก็อยู่ส่วนเขาไป เขาก็ไม่ได้มาทำให้เราเดือดร้อน วุ่นวายมากมาย แต่เราไปเครียดเองก็ อยู่บ้านก็เลี้ยงร้านเป่าเขา นิดๆหน่อยๆเป่าไม่ได้มากปวด เส้นเอ็น แต่ก่อนเป่าเขามากเกินไปตั้งแต่ตี 5 6 โมงเย็นกว่าจะได้หลับได้นอน วันวันหนึ่งขนาดเป่าเขา ถ้าส่วนมากเขามีตังเขาก็ให้10 บาท20 บาท ก็แค่นั้นแหละนอกจากเป่าเขาหายเขาก็มายกครูบ้าง บางคนไม่มีตังก็เรื่องของเขาก็ไม่เคยได้ว่าอะไรกับเขา แม่ครูเห็นแต่อย่างนี้แม่ครูไม่เคยว่า ใครทั้งนั้น ใครมีตังเขาก็ยกครูเขาไม่มีก็แล้วแล้วไป เขามีตังใส่ให้ก็ ใส่ไม่มีใส่ให้ก็ เรื่องของเขา เราก็มีหน้าที่ดูไปแต่ทุกวันนี้ดูเขาไม่ได้เป่าเขาไม่ได้เรารักษาเขา มานานแล้ว10 เกือบ20 ปี เป่าเขา ขนาดเรา เป่าไฟ หน้ามืดจนกว่าจะหมด หน้ามืด บางคนก็ให้2 บาทบางคนก็ให้10 บาท20 บาท เขามารักษาเขาก็ไม่มี เราถ้าเขาไม่ใส่ให้บางเราก็ไปไม่ไหว อย่างทุกวันนี้เขาใส่สมมุติว่า เขามีตัง เขามาให้1,000 2,000ก็ไปไม่รอดไปไม่ไหวไม่มีแรงไม่มีกำลัง บางคนมาก็บอกว่าให้รักษาบอกว่าโอ้ไปไม่ไหวแล้ว สุขภาพร่างกายย่ำแย่ ขนาด บางทีนอนตื่นมาก็ปวด เห็นแม่ชีที่เป่าเขารักษามะเร็งเป่าเขามากเกินไป จนตัวเอง กลายเป็นมะเร็งสมัยทุกวันนี้มีอะไรก็มะเร็งอะไรก็มะเร็ง ตายหาหมด ก็เพราะมะเร็ง ก็ ไม่มีอะไรพูดอะไรคุย ก็ฟังแม่ครูไปถ้าเป็น FC แม่ครู อยากดูแม่ครูกิจวัตรประจำวันทำอะไรไปไหนมาไหน ในเรื่องที่พูดคุย คล่องแคล่วกับเขาเอาสาระ อยากรู้เรื่องรู้ราวแม่ครูไม่ได้สาระอะไรหรอก อยู่บ้านวันวันหนึ่งก็ไม่ได้พูดได้คุยกับใครทั้งนั้น มีโทรศัพท์ก็ดูบ้างไม่ดูบ้าง แต่ก่อนก็ ไม่ได้ มีโทรศัพท์ถ่ายกับเขาพอได้มีแล้วถึงรู้ ว่าโลกของเรานะมันไปถึงไหนต่อไหนแล้วแต่ก่อนพอได้โทรศัพท์ใหม่มาโอ้เปิดไปเห็นนั่นเห็นอันนี้ ดูทั้งวันดูจนปวดตาปวดหัว พอ เราคิดว่า เราเพ่งเล็งเกินไปทำให้เสียสายตาปวดขมับ ก็ดูดูไปก็เบื่อก็เลยทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยดู เลยรู้ว่าอ๋อในโทรศัพท์ มีการละเล่นการแสดงนั่นนี่เยอะแยะ เราถึงรู้ ไม่ใช่ว่าจะโง่ กิเจกิจงนะโง่จริงๆนั่นแหละ แม่ครูนะเป็นคนเรียนโง่เรียนไม่ได้จบกับเขา เรียนป.4 ก็สอบตก ก็เลยไม่ไปเรียนหยุดเลี้ยงควาย มี แฟนที่อยู่ด้วยกันตาที่อยู่ด้วยกันแต่งงานกันเสร็จก็ ตาก็นึกว่ายายฉลาดที่แท้ยายก็โง่จน สมัยก่อนก็ไม่เคยได้กิน ของดีมีแต่กินลำบากอดอดยากยาก ไปทำงานแต่งงานกันเสร็จก็ไปทำงานก็ หาแต่ผักบุ้งมาผัดให้ ตานะกินทุกวันตังก็ ซื้อขนมกิน เราอดอดอยากอยากซื้อขนมกินบ้างเก็บ เรือไว้บ้าง ก็ใช้ตังไม่เป็นสมัยก่อน ทำงานวันละ50 บาทแฟนก็120สมัยก่อน ขนาดนั้นก็ยังเหลือเก็บเหลือ อะไรบ้าง พอได้ซื้อนั่นซื้อนี่ เด็กสมัยทุกวันนี้เขาก็ใช้เงินเป็นสมัยก่อนใช้เงินไม่เป็น ไม่ใช่ว่า ไปไหนมาไหนก็ไม่ถูกกับเขาอีก ขนาด ชงโอวัลติน สมัยก่อน ไปใส่ชงโอวัลตินช้อนหนึ่ง ใส่เกลือช้อนหนึ่ง แฟนก็บอกว่าไปใส่เกลือทำไม เราก็คิดว่าอย่างเราแกงเราก็ต้องใส่เกลือ คิดว่าอย่างนี้เราก็เลยใส่เกลือไปช้อนหนึ่งกับโอวัลติน แฟนเขาบอกว่าเขาไม่เคยใส่ทำไมจะไม่ใส่ แฟนเขาบอกว่าเขาเคยบวชมาแล้วไม่มีใครชงโอวัลตินใส่เกลือหรอกแม่ครูก็ ไม่ฟังเขาใส่เกลือช้อนหนึ่ง แฟนก็อุตส่าห์กินจนหมด <laughs> ทะเลาะกับแม่ครูไม่ชนะ ก็เลย ดื่มจนหมด ดื่มแล้วท้องเสียอีก คลิปนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ หลานหลับแล้วคนโต เหลือไอ้คน ตัวน้อยๆ มา ตัวน้อยๆ โอ้ไอตัวนี้ก็หลับกับน้อย